ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่อาจารย์เป็นเด็กเลยแล้วกัน อาจารย์เกิดที่ไหนอะครับ
ผมเกิดในตำบลสุดท้ายของจังหวัดสงขลาผมโตในยุคเก่ากับยุคใหม่
อือฮึ
ผมเรียกตัวเองว่าเป็นคนยุคปลาสองน้ำมันเป็นยุคสมัยศิลปะที่ไม่มีนิยาม
อืม
แต่คือความงดงามที่ลงตัวในความหมายว่าคำว่าไม่มีนิยามอย่างที่บอกเมื่อกี้บางคนชอบเสื้อสีดำบางคนชอบเสื้อสีแดง บางคนชอบสีฟ้าบางคนชอบนู่นชอบนี่บางคนบอกคนนี้สวยคนนี้หล่อแต่หล่อและสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นคือเรื่องของความงามพื้นฐานของแต่ละคน
ครับ
ไม่เหมือนกันแต่มันก็งามของแต่ละคน
อือฮึ
มันจึงเป็นศิลปะที่ไม่มีนิยามผมอยู่ที่บ้าน ผมเป็นคนที่สมบูรณ์ 100% สมบูรณ์
ครับ
100% ตรงที่ว่าจมูกผมได้กลิ่นดิน กลิ่นหญ้ากลิ่นฟางข้าวกลิ่นที่ฝนตกแรกลงมาแล้วดินที่มันไอขึ้นมาแล้วหอมกลุ่น
อือฮึ ครับ ครับ
แม่เวลาซักผ้าห่มตากบนหญ้าแดดอุ่นๆหอมกลิ่นหญ้าหอมกลิ่นแดด
อืม
หูผมได้ยินชัดมาก
ครับ
ตาผมเข้าไปเห็นในความมืดได้ดีมาก มองทะลุได้ดี
ครับ
ตัดภาพมาในเมือง ผมได้กลิ่นน้ำมันเครื่อง จากรถตุ๊กๆผู้คนเดินกันอย่างเร่งรีบ
อืม
ผมอยู่บ้านนอก ในหมู่บ้านผมรู้จักหมดเลย แต่ผมเริ่มจะไม่รู้จักคนในเมืองซึ่งใครก็ไม่รู้เป็นคนแปลกหน้า
ครับ
เป็นแผ่นดินอื่นเป็นคนแปลกหน้าที่ผมไม่รู้จักไม่คุ้นเคย
สวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับ ใน EP นี้ผมอยู่แถวๆย่านมีนบุรีอยู่ใกล้ๆกับ Safari World ที่นี่มีหนึ่งร้านอาหารครับ ชื่อว่าร้านกระเทียมพริกไทยดำ เป็นร้านของศิลปินแนวเพลงเพื่อชีวิตทางภาคใต้เนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์ไข่มาลีฮวนน่าแน่นอนครับ ใน EP นี้ผมจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักกับอาจารย์ไข่ในมุมมองอีกหนึ่งมุมมองนะครับ แล้วก็ความเป็นตัวตนของอาจารย์ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงกับรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ใน EP นี้นะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าไปหาอาจารย์ไข่เนี่ยผมขออนุญาตนี่บำรุงหนวดเขาให้มันสวยงามก่อนนะฮะนี่ฮะผมใช้ผลิตภัณฑ์เฟิร์มครับเพียงหยดไม่กี่หยดเองครับอ้าวอาจารย์หนูมาช่วยยืนถือหน่อยนี่ใช้จริงนะครับหยดลงบนฝ่ามือนี่ครับ สัก 2-3 หยดฮะ แล้วก็ขยี้เลยครับใครที่อยากมีเส้นผมที่ดกดำนะฮะหนวดเขาที่สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยกับผลิตภัณฑ์เฟิร์มนะครับพิมพ์เข้าไปที่ @firm @firm แล้วก็สั่งจองกันได้เลยอ้าวตอนนี้อาจารย์ไข่รออยู่ด้านในเป็นที่เรียบร้อยไปกันฮะ อยู่กับอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่าผมตื่นเต้นมากๆนั่นก็คืออาจารย์ไข่มาลีฮวนน่านั่นเองอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณมากนะครับที่ให้ความเมตตากับรายการของเรา
เช่นกันครับ เช่นกันครับขอบพระคุณครับ
นะครับแน่นอนแหละฮะตอนนี้เราอยู่ในร้านกระเทียมพริกไทยดำ
ครับ
ด้วยความที่อาจารย์เป็นนักร้องเป็นศิลปินเป็นอาจารย์สอนศิลปะแล้วหันเหมาเปิดร้านได้ยังไงครับอาจารย์
อาชีพศิลปินเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง
ครับ
ไม่มีเงินเดือนเงินดาว ช่วงที่พิสูจน์ชัดเจนก็ช่วงที่เกิดวิกฤตโรคระบาดโควิด -19 ศิลปินหรือคนในวงจรของบันเทิงตายหมดเลย
อืม ครับ
คนที่รอดก็คือคนที่มีเงินเดือนอันนี้ชัดเจนมาก
ชัดเจนเลยครับ
ชัดเจนมากแล้วศิลปินก็แปลกคือมันมีจังหวะเส้นกราฟที่ขึ้นลง
ครับ
ไม่แน่นอน
ครับอาจารย์ก็เลยมาเปิดร้านนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเป็นอาหารแนวไหนครับอาจารย์
หลักใหญ่ก็คืออาหารทางใต้
ครับ
ก็มาอาหารทางภาคกลางฝรั่ง
ครับ
ครับคละเคล้าเมนูทั้งหมด
ครับ
นะครับแต่เด่นก็คืออาหารใต้
อาหารใต้เลยแน่นอนอยู่แล้วนะครับทีนี้อาจารย์เราทราบเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารและที่เป็นธุรกิจใหม่ของอาจารย์เนาะผมวันนี้ขออนุญาตถามลึกหน่อยนะอาจารย์
ใช่ครับครับผม ได้เลยครับ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนที่อาจารย์เป็นเด็กเลยแล้วกันอาจารย์เกิดที่ไหนอะครับ
ผมเกิดในตำบลสุดท้ายของจังหวัดสงขลาผมโตในยุคเก่ากับยุคใหม่
อือฮึ
ผมเรียกตัวเองว่าเป็นคนยุคปลาสองน้ำ
อืมตอนนั้นที่บ้านอาจารย์ประกอบอาชีพอะไรครับอาจารย์
ครับพ่อผมเป็นหมอยาแผนโบราณ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่พอกิน ก็ต้องเสริมเป็นอาชีพตัดผมแม่ก็เป็นแม่ค้าขายขนม
ครับ
ที่บ้านเนื่องจากฐานะเรายากจน
โอ้
ก็จะปลูกทุกอย่างทำทุกอย่าง
ครับ
เผาถ่านเอง
อืม
เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่หมูเห็ดเป็ดไก่สารพัดเรียกว่าผักสวนครัวลวกกินได้อยู่ในบ้านหมดเลย
ครับ
ยุคสมัยนั้นมันห่างไกลจากความเจริญมาก
อืม
ห่างจากอำเภอหาดใหญ่เป็นเกือบ90 กิโล
ครับ
นะครับหาดใหญ่สมัยนั้นถือว่าเป็นกรุงเทพ2แต่ว่าห่างกันฟ้ากับเหวเลย
อืม ครับ
คือได้มีวิถีชีวิตของบ้านนอกสังคมคือมีเพื่อนเป็นของเล่นกันและกัน
อืม
แล้วก็มีธรรมชาติ
ครับ
แล้วก็ในหมู่บ้านต่างเลี้ยงดูลูกหลานของตัวเองในหมู่บ้านมีหมู่บ้านที่มีผู้นำที่ใจดี ที่เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน
อือฮึ
ที่ถูกเลือกขึ้นมาจากคนในชุมชนนั้นจริงๆมีวิถี
ครับ
ตามเทศกาลฤดูกาลประเพณีวัฒนธรรม
ครับ
เป็นอย่างดี
อืม
มีหนังตะลุงมีมโนรามีลำศิละมีรองแยงต่างๆนั่นคือสิ่งที่บ่มเพาะ
โอ้
ผมและคนในยุคนั้น ให้โตมา
อืม
กับวิถีธรรมชาติ ยุคสุดท้าย ธรรมชาติยุคที่ยังไม่มีหมู่บ้านจัดสรรนะครับ
ครับ
ไม่มีถนน4 เลน 8 เลนไม่มีโทเวย์
ครับ อา
ไม่มีอะไรต่ออะไรในเวลาต่อมา
อา คือธรรมชาติล้วนๆอาจารย์เล่าได้เห็นภาพหมดเลยครับ
ครับ
ซึ่งโอเคณสมัยนั้นตอนเด็กๆสิ่งที่อาจารย์มีความสุขที่สุดณตอนนั้นคืออะไรอาจารย์
นี่ไงพ่อกับแม่ ทำงานอยู่ที่บ้าน
ครับ
เราเป็นเด็กทุกอย่างมันสิ่งใหม่หมดสำหรับเด็กทุกยุคทุกสมัย
ครับ
ยิ่งเราโตในท่ามกลางธรรมชาติทุ่งนาที่กว้างภูเขา น้ำคลองโอ้โหมันสุดยอดเลยทีวีที่บ้านก็ไม่มี
ครับ อืมครับ
ผมโตอย่างนั้นมา
ครับเนี่ยนั่นแสดงว่าอาจารย์ก็เรียนที่นู่นแล้วก็เป็นเด็กถ้าจากฟังที่อาจารย์พูดก็ไม่ได้เป็นเด็กซนหรือว่าไม่ได้เป็นเด็กที่เกเรตอนเด็ก
โอ้สนุกผมไม่ได้สนไม่ได้เกเรครับ
ๆครับ
ครับพื้นๆเลยสนุกสนานกับธรรมชาติกับการเล่นตามวัยของเด็ก
ผมอยากรู้อย่างนี้เลยอาจารย์ด้วยความที่อาจารย์เล่าเนี่ยเด็กๆเนี่ยอาจารย์เจอกับธรรมชาติเจอกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดีกับเราแล้ววันหนึ่งอาจารย์ต้องย้ายจากที่ตรงนั้นเนี่ยมาอยู่ที่ใหญ่กว่าซึ่งแน่นอนแหละฮะพอที่ใหญ่กว่ามันมีคำว่าความเจริญเข้ามาอาจารย์ช่วงคาบเกี่ยวตรงนั้นอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ใช่ โอ้โห มันคอนทราสต์กันอย่างรุนแรงเลย
ครับ
ขาวดำเลย
อือฮึ
คือสังคมที่บ้านนอกที่ผมเกิดอ่ะมันเป็นสังคม slow life
ครับ
ทุกอย่างไม่รีบเร่งห่างจากบ้านมาแค่90กิโล เป็นสังคมที่เร่งรีบหมดเลย
อือฮึ
อันนี้ภาพที่หนึ่งแล้ว
ครับ
ผมอยู่ที่บ้าน ผมเป็นคนที่สมบูรณ์ 100% สมบูรณ์
ครับ
100% ตรงที่ว่าจมูกผมได้กลิ่นดิน กลิ่นหญ้ากลิ่นฟางข้าวกลิ่นที่ฝนตกแรกลงมาแล้วดินที่มันไอขึ้นมาแล้วหอมกลุ่น
อือฮึ ครับ ครับ
แม่เวลาซักผ้าห่มตากบนหญ้าแดดอุ่นๆหอมกลิ่นหญ้าหอมกลิ่นแดด
อืม
หูผมได้ยินชัดมาก
ครับ
ตาผมเข้าไปเห็นในความมืดได้ดีมาก มองทะลุได้ดี
ครับ
ตัดภาพมาในเมือง ผมได้กลิ่นน้ำมันเครื่อง จากรถตุ๊กๆผู้คนเดินกันอย่างเร่งรีบ
อืม
ผมอยู่บ้านนอก ในหมู่บ้านผมรู้จักหมดเลย แต่ผมเริ่มจะไม่รู้จักคนในเมืองซึ่งใครก็ไม่รู้เป็นคนแปลกหน้า
ครับ
เป็นแผ่นดินอื่นเป็นคนแปลกหน้าที่ผมไม่รู้จักไม่คุ้นเคย
ครับ
มีกลิ่นน้ำมันเครื่องของรถมีเสียงเอะอะโวยวายในหูที่สวนไปสวนมาอย่างรวดเร็ว
อือฮึ
ทุกอย่างเร่งรีบหมดเลย
ครับ
แม้แต่การศึกษา ผมต้องมาตั้งต้นหลักใหม่หมดเลย
อืม
ทุกอย่างที่เรียนที่บ้านนอกหลักสูตรทุกอย่างของกระทรวงสาธารณสุขฟ้ากับเหวเลย
อืม ครับ
ไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ผู้คนไม่มีรอยยิ้มผู้คนมีแต่แววตาที่ตื่นตระหนก ต้องเร่งรีบกับตัวเองเพื่อไปให้ทันนั่นคือเมืองที่ผมเห็น
ครับ ซึ่งตอนนั้นอาจารย์ถูกเขาเรียกอะไรอยู่ในวัฒนธรรมที่มีดนตรีมีมโนรามีวัฒนธรรมของทางภาคใต้อยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆพอมาถึงตรงหาดใหญ่ครับอาจารย์อาจารย์เริ่มความเป็นศิลปินของตัวเองมายังไงอะครับอาจารย์
มันมีเพลง เริ่มจะมีเพลงฝรั่งแล้วมีห้องสมุดมีหนังสือ
อืม
เยอะแยะเลย
ครับ
นะครับก็ได้ซึมซับมาเรื่อยๆต้องขอบคุณพ่อกับแม่ที่เอาหนังสือใส่ในมือให้ลูกๆทั้งหมด เริ่มจากเอาหนังสือเบบี้
ครับ
การ์ตูนเบบี้หนูจ๋าของอาวัตที่เขียนการ์ตูน
อือฮึ
ชัยพฤกษ์การ์ตูนชัยพฤกษ์วิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับแล้วที่บ้านพ่อก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือมาก
อืม
ก็จะอ่านทุกอย่างที่มีที่บ้าน
ครับ
แล้วยิ่งเข้าไปในโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยหรือโรงเรียนยว ห้องสมุดโอ้โหมหาศาลมาก
อือฮึ
เป็นคลังผมเลย
ครับ
แล้วนอกจากนั้นก็จะมีแผงหนังสือต่างๆซึ่งเยอะแยะมากมายในสมัยนั้น
ครับ
ตื่นเต้นมากอ่านตลอดเลยครับอ่านเหมือนปลวกเลยละครับ
อืมแสดงว่าอาจารย์อ่านเยอะมากสิ่งที่ได้กับจากการอ่านนี่คืออะไรอาจารย์
ชอบ ได้ลงไปลึกในจินตนาการตรงนั้นเช่น ผมมาอ่านเพชรพระอุมา
อา
ของพนมเทียน
เข้าป่า
มันตื่นเต้นอะ
ครับ
ตื่นเต้นลึกอยู่ในนั้นเลยมาอ่านบ้านเล็กในป่าใหญ่
อือฮึ
ที่เขียนโดยลอร่าอิงเกิลไวเดนที่แปลโดยสุคนธรส
ครับ
โอ้โห มันเป็นสังคมอเมริกันยุคที่กำลัง เรียกว่ายึดดินแดนอินเดียแดงอะ
ครับ
ยุคปลายๆแล้ว
ครับ
สนุกเหลือเกิน
มันเหมือนการเปิดโลกไหมอาจารย์
โอ้ฝันอยู่ในนั้นเลยเปิดโลกทัศน์เลยในสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็น
อะฮะ ครับ
อ่านจากตัวหนังสือนี่มันพาเราไปเป็นหนังเรื่องหนึ่งเลย
อือฮึ
หมุนเวียนจมจ่อมอยู่ในนั้นเห็นภาพหมดอย่างบ้านเล็กในป่าใหญ่เราเห็นภาพหมดเลย
ครับ
เห็นอินเดียแดงเห็นอะไรต่างๆวิถีของชุมชนของอเมริกันยุค ก่อบ้านก่อร่างสร้างตัวกันยุคนั้น
ครับ
อย่างเพชรเปามานี่โอ้โหแง่ทรายอย่างนี้เนาะ
โอ้โฮ อา
ทุกอย่างนะดารินนะ ไพวันต่างๆโอ้สนุกมาก
ครับเหมือนประหนึ่งว่าอาจารย์เข้าไปอยู่ในโลกของเขาเลย
ใช่เลยครับ
ไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ข้างๆตัวละครตัวนั้นๆเลย
ใช่ครับแล้วก็คนที่อ่านหนังสือทุกคนตัวละคร หน้าตาต่างๆมันขึ้นอยู่กับมโน
ของแต่ละบุคคล
ใช่ครับแล้วก็อยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคน
โอ้โฮถ้าอย่างงี้อาจารย์ผมมองว่าหนังสือเล่มเดียวกันแต่จินตนาการของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ขึ้นอยู่ที่ใครจะจินตนาการว่าเป็นแบบไหน
อยู่พื้นฐานคนคนนั้นโดยสิ่งแวดล้อมโดยบริบทเขาเป็นยังไง
อื ม อา เนี่ยผมว่าเด็กสมัยเนี้ยห่างจากหนังสือเยอะอาจารย์ส่วนใหญ่จะอยู่ที่หน้าคอมบ้างแหละหรือว่าในแท็บเล็ตในโทรศัพท์มือถือบ้างแหละอะไรเงี้ย
ก็ไม่ได้ผิดนะถ้าจะผิดก็ผิดตรงที่รัฐบาลไม่ได้ส่งเสริมการอ่านให้กับคนในชาติมายาวนาน
ครับ
แล้วก็ผิดตรงที่รัฐบาลไม่สร้างคนในชาติอย่างจริงจัง
อืม
ไม่สร้างทรัพยากรบุคคลอย่างจริงจัง
ครับ
นะครับทำแป๊บๆแล้วก็หายไปทำแป๊บๆแล้วก็หายไป
อืม
ไม่ทำต่อเนื่อง
ครับ
สร้างนั่นแหละแต่มันไม่ต่อเนื่อง
ครับ
แป๊บๆเดี๋ยวก็ปฏิวัติอีกแล้วแป๊บๆเดี๋ยวก็ปฏิวัติแป๊บๆเดี๋ยวนักการเมืองก็โกงกินโกงกินก็ต้องปฏิวัติอีก
อืม อืม
มันอยู่ที่ผู้นำประเทศที่เล็งเห็นคุณค่าของทรัพยากรบุคคล
ครับ
ถ้าเราสร้างมาอย่างจริงจังนี่ชัดเลยเอาอย่างญี่ปุ่นเนี่ย เขาแพ้สงครามโลกครั้งที่สอง เจอระเบิดปรมาณูไป2ลูกลงฮิโรชิมานางาซากิ
ครับ
ตุ้ม แต่แป๊บเดียวเขาฟื้นประเทศได้นะ
อืม
เขาสร้างคน สร้างวัฒนธรรมของชาติไปพร้อมกันเขาเล็งเห็นเรื่องของวัฒนธรรมซอฟต์พาวเวอร์มาตั้งนานแล้ว
ครับ
สร้างคนในชาติเขามาตั้งนานเวลาต่อมาไม่นานเกินรอ ญี่ปุ่นเจริญพรวดทั้งที่เขายุคเมจิกับยุคของรัชกาลที่ 5 พัฒนามีรถไฟพร้อมกัน
ครับ
เดี๋ยวนี้ต่างกันฟ้ากับเหวลิซ่าถ้าอยู่ประเทศไทยลูกชิ้นปิ้งก็คงไม่ได้ยืนกินขนาดนั้นหรอกครับ
อืม
แต่ดังเพราะที่เกาหลีใต้แล้วไม่เคยมีคำถามบ้างเหรอครับว่าทำไมเราถึงสร้างคนแบบลิซ่าแบบเกาหลีใต้ทำไมเราถึงทำไม่ได้พอไทเกอร์วูดได้เป็นแชมป์กอล์ฟก็อ้างว่ามีแม่เป็นคนไทย
อืม
คุณแตะเพราะฉกฉวยวูบวาบแค่นั้น แต่คุณไม่เคยคิดสร้างอย่างยั่งยืนและถาวรจากการสร้างคนแล้วก็ผู้นำเขา เล็งเห็นแต่บ้านเรามันไม่ต่อเนื่อง
อืม
พอหมดรัฐบาลยุคนี้ไปอ้าวรัฐบาลใหม่มาอย่าปฏิเสธเลยครับก็โกงกินกันทั้งนั้น กินมากกินน้อยจับติดจับไม่ติดนั่นคือข้อเท็จจริงในสังคม หรือใครจะเถียง แต่ใครพูดเยอะก็ไม่ได้ นะครับก็เป็นเช่นนั้น นั่นคือข้อเท็จจริง
มันสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างนะอาจารย์
นี่คือเรื่องจริง
ถ้าเราไม่โกหกตัวเอง ถ้าเรายอมรับกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับประเทศไทยเรามันเป็นยังไงแล้วคุณจะเข้าใจเองว่าเฮ้ย บ้านเราอะ ทำไมชอบจับเอาที่ปลายน้ำมาเชิดชูจังเลยทำไมเราไม่สร้างแต่ต้นน้ำมาล่ะอย่างที่อาจารย์บอกถูกหมดทุกอย่าง คือถ้าเราไม่โกหกตัวเองนะถ้ายอมรับความจริงเรื่องจริงมันจะเปิดเผย เท่านั้นเองฮะเนี่ยอ่ะทีนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราก็ฝากด้วยแล้วกันนะอันไหนที่มันน่าทำก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน ทีนี้อาจารย์จุดเริ่มต้นอาจารย์ที่ในการเป็นศิลปินนะครับมันเริ่มต้นตรงไหนครับอาจารย์
ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจเป็นศิลปินเลยแม้แต่น้อย
ไม่ชอบเลยอะครับ
คือผมเป็นคนที่ชอบศิลปะในเวลาต่อมาทำให้ผม ได้มาเรียนต่อที่ วิทยาลัยศิลปหัตถกรรมที่นครศรีธรรมราช
ครับ
มาเรียนระดับปวช1 2 3คือคราวนี้ตรงเลย
อือฮึ
มาเลือกแผนกวิจิตรศิลป์
ครับ
นะครับซึ่งมาเรียนสิ่งที่ไม่เคยรู้เรื่องอย่างเป็นทางการครูบาอาจารย์ที่สอนก็จบจากมหาวิทยาลัยศิลปากร
ครับ
จบจากพ่อช่างจบจากประสานมิตร
อือฮึ
จากจุฬาต่างๆผมได้มารู้จักดินสออีกระดานสเก็ตบัวหนีบ สีน้ำนู่นนั่นนี่รู้จักกับที่นี่หมดเลยใหม่หมดเลยทุกอย่างก็เป็นยุคสมัยที่
ครับ
พัฒนาการอยู่ 3-4 ยุค ยุคที่เกิดมาตอนเด็กๆก็เป็นยุคของหนังตะลุงมโนราบูม
อือฮึ
ยุคที่2คือยุคของลูกทุ่ง
ครับ
ยุคของสายันสัญญาหรือยุคก่อนทูลทองใจว่ากันไปหมดยุคนั้นก็เป็นการล้ำเข้ามาของยุคเพลงสตริง
ครับ อืม
3ช่วงของประเทศไทย
ครับ
ผมก็โตมาทั้ง3ช่วงของ
อือฮึ
ยุคอย่างนั้น ก็ฟังเหมือนคนก็ฟังทั่วไป
ครับ
แต่มาทันยุคของเทปคาสเซ็ต แล้วทันยุคของซีดี
อือฮึ
นะครับก่อนมาเป็น YouTube โซเชียลในปัจจุบัน 3ช่วงของเทคโนโลยี
ครับ ครับ
ก็ฟังรวมๆอย่างที่ หาดใหญ่ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนครศรีธรรมราชก็ช่วงนั้นก็มีเสียงคาราวานแว่วๆก่อนก็จะเข้าป่า
ครับ
แล้วมีจรัลมโนเพ็ชรในเมือง
อือฮึ
นะครับฟกทองคำเมือง
ครับ
แล้วมีแฮมเมอร์
อืม
นะคาราวานก็เข้าป่ากันไปแล้ว
ครับ
แล้วก็มี ลุงขี้เมาคาราบาว
ครับ
กัญชา
อืม
แล้วก็มาวณิพก
ครับ
แล้วก็มีอีกหลายวง มี อินโนเซนต์
ครับ
มีบรันดี
ครับ
นะก็มีค่ายเพลงเกิดขึ้นมีค่ายแกรมมี่เกิดขึ้นมี RS ก่อนพัฒนามาเป็นอาสยาม
ครับนั่นแสดงว่าศิลปะมาก่อน
มาก่อนครับ
อะฮะ
โอ้ ได้มารู้เรื่องของศิลปินก็ตอนที่มาเรียนนครศรีธรรมราช
ครับ
พี่จำนันสารลักษณ์พี่เล็กเป็นบุญคุณผมมากเลยแล้วครูบาอาจารย์ยุคนั้น
ครับ
ก็พาสูจิบัตรสมัยนั้นมันไม่มีอย่างสื่อปัจจุบัน เอาหนังสือไปเล่มๆนี้มาให้ดูกัน นะครับมีวินเซนต์เวนก๊อกมียุคของเรเนซองเป็นยังไง
อื้อฮือ
ยุคของประวัติศาสตร์โลกผมเรียนมาตลอด
ครับ ครับ
โลกของยุคโบราณเป็นยังไงมีโสโปเตเมียนะครับอียิปต์แม่น้ำไนล์อารยธรรมจีนอินเดียต่างๆ
อา
5,000 ปีที่แล้วอะไรต่างๆอะไรอย่างนี้ก็ได้รู้เรื่องพวกนั้นก็โอ้แล้วก็อายุด้วย
ครับ
15 16 17 ฝึกเรียนกันหนัก
อืมอืม
อยากจะเป็น artist มากเลย
อืมอืม
ใช้ชีวิต artist อย่างเต็มตัวเลย
ครับ
ในปวช 3 ปีมันเพลินในวัยนั้น
ครับ
drawing พื้นฐานก็ต้องแข่งกันเมื่อผมอยู่กับเพื่อนที่เก่งชื่อเพียงสัมพันธ์สารลักษณ์
อืม
แล้วเก่งมากอยู่ในรุ่นนะครับประมาณนี้
ครับ อะฮะ
มุ่งมั่นเรื่องศิลปะเป็นหลัก
มุ่งมั่นเลย
ครับ
พอเสร็จแล้วปุ๊บจากศิลปะกลายเป็นดนตรี
ตอนนั้นก็อยากจะทุกคนก็มุ่งหน้าพุ่งจากนครขึ้นกรุงเทพแล้วสิ
ครับ
อยากจะเรียนเพาะช่างอยากเรียนศิลปากร
อืมๆๆ
ฟ้าผ่าลงตรงกลางเลย แม่บอกแม่ไม่มีตังค์ส่งให้เรียน โอ้โหฟ้าผ่าเลยทำยังไง ก็มีเพื่อนแถวนั้นหาเหล้ากิน
ครับ
วัยนั้นนะครับวัยนั้นหาเหล้าหาอะไรกินก็ต้องเอาของใส่ลัง
ครับ
ของแทนที่จะพุ่งขึ้นไปข้างบนกรุงเทพ
ครับ
ต้องลงใต้กลับไปที่บ้านพ่ออยากให้สอบตำรวจ
ครับ
นี่เราก็ไม่ชอบ แม่ก็ให้พี่สาวมาซื้อใบสมัครให้ไปเรียนครูศิลปะ
ครับ
ก็ไปก็ไปสอบก็สอบได้แต่ว่าเรียนแล้วมันยังไม่ใช่ ผมเรียนสัก 2-3 เดือนนะผมก็ออก
อืม
ทีนี้เพื่อนที่บ้าน รุ่นพี่ก็จะทำวงดนตรีกัน อีกคนก็ทำเป็นค่ายมวยกัน
อืม
ผมนี่แม่ให้ไปเป็นลูกมือ ร้านซ่อมรถนะรถมอเตอร์ไซค์
ครับ
เชื่อมซื้อของซื้ออะไรต่างๆแล้วก็ไปเป็นลูกน้องรถขนปลา
อา อือฮึ
ส่งแม่ค้าแล้วก็ทำนู่นทำนี่นั่นช่วงนั้นเวลาลอยต่อที่มีดนตรีเข้ามาแวบๆ
อืม
แต่ที่ไปนี่ไม่ได้ตั้งใจจะไปอะไรหรอกสนุกครับลบแผลในใจที่ไม่ได้ขึ้นมาสุดท้ายตั้งใจว่า ไม่เอาแล้วอยากจะสอบเรียนต่อก็เข้าไปอยู่ในวัดลำไพร
ครับ
ไปกินข้าววัดอีกเหมือนเดิมไปฝึกอ่าน หนังสือแล้วเขียนรูปในนั้น
อือฮึ
เอาเณรมาเป็นหุ่น figure
ครับ
เขียนจากเณร เพราะว่าศิลปากรคณะจิตรกรรมต้องเขียน figure ทำองค์ประกอบศิลป์อ่านหนังสือต่างๆแล้วก็เงินทองก็เก็บนิดนึงแล้วก็แม่ก็สะสมเงิน ก็ได้ขึ้นมากรุงเทพนั่นนะครับในเบื้องต้น
สมใจ
มาอยู่กับใครล่ะญาติพี่น้องก็ไม่มี ก็มาอยู่กับเพื่อนที่ขึ้นมาสอบก่อน
อือฮึ
พี่ที่อยู่ก่อนก็มาอยู่กับพี่จำนันสารลักษณ์พี่เล็กกับเพียงสัมพันธ์สารลักษณ์แล้วเพื่อนต่างๆที่อยู่แล้วบังเอิญว่าสอบได้
อืม
แล้วก็ตอนนั้นไปลง2คณะ มีคณะจิตรกรรมอันดับ1กับที่จุฬาลงกรณ์
ครับ
อันดับ2แต่ตอนนั้นที่เขาบอกผลผู้ช่างสอบได้แล้ว เดี๋ยวต้องจ่ายค่าเทอมเลย
อืม ครับ
ตังค์มีอยู่แค่นั้นอ่ะแต่ก็
ตังค์ไม่พอเหรออาจารย์
ใช่ทีนี้ ที่ศิลปากรคณะจิตรกรรมก็คิดว่าทำได้ ก็เลยสละสิทธิ์ที่พ่อช่างก็มารอฟังผลแล้วก็ต่อมาภายหลังก็บังเอิญว่าสอบได้ที่คณะจิตรกรรม
อืม
ก็ได้ใช้ชีวิตในกรุงเทพต่อ
ครับ
นั่นแหละครับ
อืม
ได้เรียนศิลปะจบมานี่มี2ที่ที่ผมอยากจะไป
หนึ่งคือ
อเมริกา2คือที่เชียงใหม่
โอเคอเมริกาอาจารย์อยากไปทำอะไรอะครับ
อเมริกานี่คือมีรุ่นพี่รุ่นอาจารย์ครูบาอาจารย์เขาไปเป็น artist แล้วสำเร็จกัน
ครับ
เราอยากเป็นอย่างนั้นแล้วอเมริกามันก็คือกรุงโรมันยุคใหม่
อือฮึ
นะครับที่เปิดโอกาสให้กับคนที่สร้างสรรค์ศิลปะใหม่ๆฝันว่าจะไปที่นั่นนะ
ครับ
ไปค้นหาไปทำงานศิลปะที่ตัวเองชอบแล้วไปต่อปริญญาโทที่นั่นซะไปทำงานนู่นนั่นนี่คิดว่าอย่างนั้นเนี่ย
อา อาแล้วอีกที่เชียงใหม่ล่ะครับอาจารย์
เชียงใหม่ฝรั่งมันเยอะไง
อา
พอแตะได้แล้วก็เมืองมันเย็นๆมีความเป็นฝรั่งมันเปิดกว้าง
ครับ อืม
slow life ดีประมาณไปทำศิลปินเหมือนกัน
ครับแล้วมันหันเหยังไงอะอาจารย์
แม่
แม่อา
นึกถึงแม่ถ้าเราไปแล้วยังไม่ทันตอบแทนเลยหนึ่งแล้ว สอง อาจารย์ลุงทีและพิจิตรต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์เลย เหมือนพ่อคนที่สองของผมในชีวิต
ครับ
ที่ บอกว่าเอ้ยไอ้ไข่ฟง ชื่อคณะจิตรกรรมเนาะ
อืม
เองไปสอนที่นี่ที่สาธิต ก็ครับได้ครับ นั่นแหละสองเรื่องสามเรื่องแล้วก็คิดว่าเรื่องที่สามคือถ้าเรารับราชการก็ดีเนาะ จะได้มีเงินนั้นสำหรับเรียนต่อปริญญาโท
ตอนนี้อาจารย์กำลังจะจบปริญญาเอก
ใช่ครับผมก็เปลี่ยนแนวผมเรียนปริญญาตรีกับปริญญาโท จากสาขาศิลปะ
ครับ
แล้วผมเปลี่ยนแนวมาเรียนสาขาวรรณกรรม
อืม
จากมหาวิทยาลัยศิลปากรทั้งปริญญาตรีปริญญาโทก็ย้ายมาเรียน มอ.
ครับ
มหาวิทยาลัยมหิดล
ครับ
นะครับวิทยาเขตปัตตานี เป็นเรื่องของวรรณกรรม
อือฮึ
นะครับของการสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ก็หวังใจว่าผมรักเรื่องการอ่านด้วย
ครับ
ชอบเรื่องนี้พอวรรณกรรมมามันก็เข้าทาง
อืม
เสนอหัวข้อทีซีเลย แล้วหัวข้อทีซีที่เสนอก็คือก็เอาเนื้อเพลงมาลีฮวนน่าเนี่ยบทเพลงมาลีฮวนน่าในฐานะวรรณกรรมในบริบท สังคมไทยร่วมสมัยในรอบ3 ทศวรรษ
ครับผมอยากให้อาจารย์ขยายความตรงนี้ศิลปะในชีวิตประจำวันของเราอาจารย์ถ้าให้คนมองเห็นได้ชัดเลยคือ
มันอยู่ในตัวเราเช่นตื่นนอนขึ้นมาคุณต้องแปรงฟันไหม
อืม แปลงครับ
แปรงสีฟันนี่คือเขามีด้ามจับที่เป็นพัฒนาการมนุษย์จากเปลือกข่อยที่ทุบสมัยอดีต
ครับ อา
จนมาเป็นแปรงที่ทำเป็นพลาสติกเป็นอะไรต่างๆใยไฟเบอร์แก่นมันก็คือแปรงฟันให้สะอาด
ครับ ครับ
มียาสีฟัน
อืม
แต่ทำไมต้องเลือกสีอะเลือกไหม
อืมเลือกครับ
นั่นแหละ
อา
นั่นแหละคือศิลปะฐานแล้ว
อือฮึ อือฮึ อยากให้อาจารย์นิยามคำว่าศิลปะ ให้กับคนดูแฟนรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่ได้ทราบว่าคำว่าศิลปะคืออะไร
มันเป็นยุคสมัยศิลปะที่ไม่มีนิยาม
อืม
แต่คือความงดงามที่ลงตัวในความหมายว่าคำว่าไม่มีนิยามอย่างที่บอกเมื่อกี้บางคนชอบเสื้อสีดำบางคนชอบเสื้อสีแดง บางคนชอบสีฟ้าบางคนชอบนู่นชอบนี่บางคนบอกคนนี้สวยคนนี้หล่อแต่หล่อและสวยของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
นั่นคือเรื่องของความงามพื้นฐานของแต่ละคน
ครับ
ไม่เหมือนกันแต่มันก็งามของแต่ละคน
อือฮึ
มันจึงเป็นศิลปะที่ไม่มีนิยามเมื่อก่อนเป็นจิตรกรรมแค่2มิติ3มิติแต่เดี๋ยวนี้อะไรก็ได้ที่ทำจากความงามของความคิดของมนุษย์
ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นความงามทุกลมหายใจเข้าออกของมนุษย์มันไม่มีนิยามไปเปรียบเทียบว่าคนนั้นงามกว่าคนนี้ไม่ได้
อืม
มันเป็นงามเฉพาะปัจเจกของบุคคล
ครับ
หรือตั้งขึ้นว่ามันเป็นยุคสมัยของศิลปะที่ไม่มีนิยามแต่คือความงดงามที่ลงตัว
โอ้โห ศิลปะไม่มีอะไรผิด
ไม่มีนิยามไม่มีอะไรผิด
ไม่มีอะไรผิด
ไม่มีอะไรถูก
โอ้ผมมีความรู้สึกว่าอาจารย์อธิบายคำว่าศิลปะได้เข้าใจง่ายมากเลยอาจารย์
พอเห็นภาพนะครับ
เห็นภาพเลยครับ
ครับ
คือผมนั่งฟังผมมีความรู้สึกว่าเราเคยสงสัยอาจารย์
ครับ
ว่าเหมือนกับมีคนนึงไปดูเป็นนิทรรศการภาพแล้วก็ไปยืนประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งผมมีข้อสงสัยส่วนตัวว่าเขาไปยืนดูอะไร พออาจารย์พูดมาอย่างเงี้ยผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้แล้ว ว่าเขาไปยืนดูอะไร แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมว่ามันเกิดขึ้นแต่ละบุคคลด้วยซ้ำไปขึ้นอยู่ที่ว่าจะมองภาพนั้นให้มันเป็นยังไงถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับเอาอย่างนี้เราดูงานนามธรรมส่วนใหญ่คนจะดูงานที่เป็น
ครับ
realistic เหมือนจริง
ครับ
รู้เรื่องแต่งานนามธรรมถ้าไม่ได้มีเรียนโดยตรงก็จะโอเคไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วเราดูก๊อปแล้วเราไม่รู้กติกาก็ไม่รู้เรื่องนะ
อือฮึใช่ครับ
แต่ถ้าไปเรียนกติกามันรู้เรื่อง
อืมอืม
นกร้องเพราะไหม
เพราะครับ
นกกรงหัวจุกนกต่างๆทุกอย่างแต่รู้ไหมมันพูดภาษาอะไรร้องว่าไง
อืม ไม่รู้ครับ
ไม่ต้องไปแปลมันหรอกฟังแล้วเพราะก็พอแล้ว
โอ้บางอย่างไม่ต้องหาเหตุผลก็ได้เอาสัมผัสแรกที่เราสัมผัส
ไม่ต้อง ความงาม
ครับ
มันไม่จำเป็นเอาสัมผัสแรกที่รู้สึก ศิลปะมีสองอย่างคือด้านจิตใจ จิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตย์วรรณกรรมดนตรีนั่นคือด้านจิตใจอีกด้านคือศิลปะที่ประยุกต์
ครับ
โซฟาที่พวกเรานั่งกันเนี่ยครับ โต๊ะ กล้อง ไฟต่างๆนี่คือสวยด้วย
อืม
แล้วใช้ประโยชน์ได้ด้วย
อืม
มีสองอย่าง
อืม
อีกอย่างก็คือศิลปะพื้นบ้านพื้นบ้านก็คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาทำ เขาไม่ได้มี skill ทักษะแต่ทำจาก สิ่งที่เขาชอบ
ครับ
นะครับพระพุทธรูปที่ปั้นที่ไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่ชาวบ้านปั้นอย่างเงี้ยแล้วเอาสิ่งที่ธรรมชาติรอบตัวมาใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง
อือฮึ แค่นั้นเอง
อยู่กับกอไผ่
อืม
อยู่กับต้นไผ่ป่าไผ่ก็ต้องเอาไผ่มาทำเป็นบ้านทำเครื่องมือจับสัตว์
อือฮึ
ทำเป็นอาหารทำเป็นยาทำทั้งหมดยกตัวอย่างเห็นภาพชัดเอสกิโมต้องเอาน้ำแข็งมาทำเป็นบ้านต้องล่าปลาวาฬเอาไขมันสัตว์มาตามทำต่างๆนี่เห็นภาพชัดไหมว่า
ครับ
มนุษย์ต้องปรับประยุกต์ตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมที่ตัวเองอยู่นั้นให้ได้
อืม
นั่นแหละคือศิลปะขั้นพื้นฐาน ของวิถีมนุษย์
โอ้ ครับเนี่ยอ้าววันนี้เราได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของศิลปะเพิ่มมากขึ้นนะจากอาจารย์ไข่ทีนี้ครับอาจารย์ เราเข้ามาสู่ในหมวดของคำว่ามาลีฮวนน่า
ลมเพลมพัดร้องขับขานเป็นลำนำ ว่าพี่นี้เป็นคนจร มาจากดินแดนดามควาน มาหาความรักแม่คนงาม
อาจารย์ผมขออนุญาตนิดนึงได้ไหมอาจารย์ผมน้ำตาไหลเลยนะอาจารย์ผมเดี๋ยวนะหนึ่งนะคือ
ครับเพื่อนคนนี้ ก็ไปสืบเสาะปรากฏว่าไปติดคุก
อือฮึ
คดีก็คือยาเสพติด
ครับ
ผมตามหาอยู่หลายปี
ครับ
กว่าจะได้เนื้อเพลงครบ
อือฮึ
มันมีความเหงาอยู่ในนั้นสรุปรวมความแล้วกันแสงจันทร์กระจ่างส่องนำทางสัญจร คิดถึงนางฟ้าโอรชรป่านนี้นางนอนหลับแล้ว หรือยังแค่นั้น
อืม